แก้มโซคิว
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องแก้มโซคิวกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมากับการทำคลิป vlog กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะไปฉีดวัคซีนค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แก้มก็จะทำ vlog ไปฉีดวัคซีนนะคะหรือว่า vlog นั่นเองนี่นะคะ แก้มก็ใส่ชุดพละไปนะคะเพราะว่าเขาให้ใส่ชุดพละไปให้เหมือนกันทั้งโรงเรียนเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมของนะคะแล้วเราก็จะไปข้างนอกกันค่ะ ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งค่ะ เจ็ดโมงแล้วทุกคน มาเฝ้าแมวออกข้างนอกนะคะ อากาศดี อืม อากาศไม่ดีตรงไหนปากกามาวง เฝ้าเหมียวเหมียว นะคะ แมว มาเฝ้าเพราะว่าน้องต้องออกมาเล่นค่ะตอนเช้ากับตอนเย็น ส่วนตัวนั้นก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ บรรยากาศคือดีมากนะคะ ตอนเจ็ดโมง เฮ้ย เสียงเท้าได้ดีมาก <laughs> นี่เป็นเวลาเจ็ดโมงยี่สิบนาทีค่ะทุกคน เราก็จะกินข้าวนะคะ กับหมูทอด หลับแล้วทีเนี้ย นี่เราก็ต้องเอาแมวมาปล่อยหน้าบ้าน เจริญ มัดผมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปแล้วนะคะทุกคน ทุกคนก็กลับมาแล้วนะคะ ก็คือตอนที่ฉีดอะแก้มทำใจเลยแบบว่าไม่ต้องเจ็บแน่นอนเลยที่ไหนได้คือแบบว่ามือหมอเบามากคือแบบ อันนี้คือบอกเลยว่าเยี่ยมมากเลยค่ะมือหมอคือเบามากบอกเลยดี อืม เมื่ออย่างนะคะ คือเราได้ไปเจอเพื่อนเราได้ไปเจอมิตรภาพนะคะ คือแบบว่าเราบ้ามากทุกคน แล้วแก้มก็ถ่ายแบบว่าเป็น เออเป็นเพื่อนใช่ป่ะ เออเราก็ถ่ายมานะคะ เพราะว่าก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ แก้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาเนาะก็ไม่เป็นไรกันเนาะแต่ว่า แก้มตั้งใจทำให้ทุกคนค่ะ ก็ ถ้าฉีดวัคถ้าฉีดวัคซีนเข็มสองกลับมาเจอกัน สวัสดีไปแล้วค่ะบาย ปวดแขนนะเนี่ย